ให้ลูกได้มีลูกชายสักคนหนึ่ง แล้วลูกจะให้คำมั่นสัญญาว่า จะให้ลูกสืบทอด สืบสานการรำมโนรา ได้ผูกผ้า ตัดจุก ครอบเสิร์ชและเป็นมโนราใหญ่ และนี่คือสัจจะอธิษฐานของลูก
น่ากลัวมากครับ ตื่นเต้นด้วยครับ รู้สึกตกใจแล้วก็น่ากลัวมากนะ
ตกใจหลายรอบมาก
น่ากลัว นอนไม่หลับครับ
คนลุ้นครับ ตกใจหลายรอบเลย
กลัวมากค่ะ
น่ากลัวค่ะ
หนูปิดตาตลอด
น่ากลัวทุกช็อตเลยค่ะ น่ากลัวมากเลยค่ะ ต้องมาดู
น่ากลัวมากค่ะ
ลุ้นตลอดเวลาเลยค่ะ น่ากลัวตื่นเต้นทุกฉากเลยค่ะ
ให้ลุ้นตลอดเลยค่ะ
แค่คำว่าขอโทษ มันลบล้างความผิด และบาปที่เคยกระทำไม่ได้
คติเรื่องนี้ก็คือแบบว่านะครับผมการบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแรงบาปและคำสาปแช่งแค่คำขอโทษ มันบ่สามารถชดใช้ได้